Nope. มึงอะไรของมึง
โทรศัพท์อยู่ไหน
อ้าวไอ้เหี้ยหายเองแล้วก็มาโทษกู โอ้ย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆฮ่าๆจะได้มาดูกันนะ
กราบสวัสดีพี่บอดี้ของ Ozrealman ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นกราบขออภัยเสียงแมคโครที่ขุดกันตึมตำตึมตำเพราะว่าช่วงนี้ข้างบ้านเขามีการก่อสร้างเกิดขึ้นเราพยายามแล้วที่จะ
เขากำลังจะ
ควบคุมเสียง
เขากำลังจะแมคโครมาไล่ที่บ้านเรา
ใช่ใช่เพราะว่าบ้านเราติดหนี้เขาเยอะมากก็ล้อเล่นจะบ้าเหรอ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปหัวขาดเนี่ยหายกันไปนมนานมากๆวันนี้ก็จะกลับมาแล้วนะคะ ซึ่งหัวขาดรอบนี้จะเป็นหัวขาดบนเตียงไป
No, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no.
ขยับอะไรไม่ได้
เรานี่ลืมไม่ได้เลยคอนเซปต์ของโอก็คือซีอิ๊วนะ
อีกแล้ว ต้องทำหน้าไง
หูเหมือนซีอิ๊วอีกแล้ว <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวไปแกล้งคนกันดีกว่า
เอาเสร็จแล้วเหรอแม่โค กลับบ้านแล้วเนี่ย หาอะไรหรอ
พี่เห็นโทรศัพท์หนูปะ
เอ้าโทรศัพท์ตัวเองโทรหาดิ
เอาพี่ลองโทรหาดูดิ
ได้เปิดเสียงไว้เปล่า
โอ้ตั้งสั่น
อ้าวหายแล้ว ตั้งสั่นแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงไง
อ๋ออยู่ใต้หมอนในห้องหนู พี่เข้าหยิบให้หน่อยดิหนูจะคุยงานกับลูกค้าเดี๋ยวหนูเตรียมงานก่อน
อะไรวะ
อยู่ในห้องนะ
ไอโอไปเนี่ยนะโอไปไหนเนี่ย
โอไปซื้อของ
เอา อยู่ไหนของมันวะโทรศัพท์ตัวเอง ที่นอนที่นอนอะไรของมันก็ไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ตกใจ เฮ้ย
เออ
โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ เฮ้ย เล่นเหี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเลยเติมก่อน
พอแล้ว
เดี๋ยวคนอื่นมาไม่น่ากลัว
นิดเดียวนะ
นี่เนี่ย แต่ไงเอาน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้ว
เฮ้ยเห็นโทรศัพท์กูปะ
Nope.
อะไรของมึงโทรศัพท์อยู่ไหน
อ้าวไอ้เหี้ยนี่สัตว์
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
มึงหลอนไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงติดนิสัยกูเหรอ
กูหาโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยกูหาไม่เจอยิ้มจะโทรหาหน่อยดิ
มึงจะกล่อมลูกมากูจะรู้ไหมอ่ะกูจะรู้กับมึงเหรอ
โทรศัพท์กูอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์
เนี่ย
มึงก็โทรหาสิเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ กดมองกู
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
เหลืองพ่อมึงไง
พ่อกูกับพ่อกูคนเดียวกันเอาดีโทรศัพท์อยู่ไหน
ยี่กูจะรู้ว่ามึงไหม
ไม่เอา เอาไปไว้ไหนเดียว
เอ้าไอ้เหี้ย
เก็บบ้านอยู่คนเดียวอ่ะ
มึงเพี้ยนปะเนี่ย
เอาดิ
ไอ้เหี้ยนี่จะโลกเหี้ยอะไรโทรศัพท์ก็อยู่ในบ้าน
เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
มึงเอาไปไว้ไหน
เออใต้บ้าน
โอ้ยควาย
ไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยกูรู้แล้ว
อะไรของมึงนักหนา
กูรู้แล้วอยู่ห้องกู ใต้หมอนมาหยิบให้หน่อยเร็วๆ
มึงก็ไปเอาเองสิมึงไม่สอน
ไปเร็วๆ
I feel good. I feel good. อยู่ไหนแล้วเนี่ยโทรศัพท์หายเองแล้วก็มาโทษกู ต้นตีนจริงๆใครเอาเหี้ยมาเล่นในนี้เนี่ยซอส ไม่มีไอ้เย้ว อยู่ที่ไหนวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ วันๆมึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกันไง สัตว์ โอ้ยเหี้ยต้องมาล้างระแวงคนอย่างพวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
เป็นผีไง
ผีอะไร
ก็รู้อ่ะ
หนูก็หลวงผีก็
โอ้ยแต่ว่าตบตา ตบตา
ฮะ
โอ้
ฮะ
ย
ไหนโทรศัพท์อ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมาให้เข้ามาหาโทรศัพท์อีกวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
โอ้โห
นี่มึงยังโง่อีก คนนี้
แต่ถ้ากูมีมือกูแทงตูดเลย
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้
อ่า
สัตว์
อ่าหักหัก
หักดิ
กันที่โครงที่โครง
ขากูเนี่ย
มีปลาเนี่ยชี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  มีปลาโ
เข้าตาอย่าตา
แซม แซม
อย่าตาทำไมเนี่ย
ไม่ทำเหี้ยอะไรกันเลยวันๆพวกมึงเนี่ย จะต้องมาลำบากอีก ทำเหี้ยอะไรแม่ก็หาซอสไม่เจอแน่เลยเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเนี่ยส้นตีน
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ยาโอ้โหจัด
แกตีแล้วทำไมอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
กูมุดกลับลงรูได้ไหม
ยา ฮะ
กูมุดหนีลงรูเอาน้ำให้หน่อยดิ
เอาเย็น
อ่ะเอานะ
โอ้ยกูลงดีกว่า ลง
ฮะ
กูลงหนีดีกว่าไง
ไปไหนแล้ว
หากูคอแห้ง
เอาเอามึงจะกินน้ำไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาเจมสดชื่นยัง
ก็นี่ไง
สดชื่นยัง
เป็นไง
ไปซะไป ไปซะไป
โอ้ยเราเบื่อพวกมึงจริงใช้กันวันแล้วเนี่ยหาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ยิ้มดูดิ คน
อยู่ในกางเกงในเลย
คนร่างกายพ่อดิ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย
เห็นตัวขี้ขโมยเหี้ย เลวจริงๆเนี่ย
เนี่ยเสื้อเนี่ยเอามาดูสิ
ชัวร์เขย่าดิ ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
กูไม่อดอยากขนาดโทรศัพท์มึงไปแล้ว
อ้าปาก
อยู่ในบ้านเปล่า
อ้าปากยิ้มตรวจในปากเลยดิ
อยู่ในบ้านเปล่า
ตรวจในปากตรวจในปากดิ
เดี๋ยวกูก็ยันแม่ง
มาช่วยหาโทรศัพท์หน่อยดิ
ในบ้าน เอ้าผมก็ไปหาโทรศัพท์อ๋อไม่ไปหาโทรศัพท์ให้ผมก่อนนะ
โอ้ยกูจะกินกาแฟก่อนดิ
ไปหาก่อนดิ มันร้อน
กินกาแฟก่อน
มันร้อน
พ่อ
เร็วสิ โอ้ยช่วยหานิดหาหน่อยบน
ไอ้แม่มันยังหาไม่เจออีก
โอ้
กูจะรู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
วุ่นวายไปหมดเนี่ยนี่ไงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่
กูเบื่อมึงจริงๆเลย
อยู่ไหนวะ
แม่ง
พอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาแฟไม่ก่อน
กาแฟพ่อจะกิน
เชื่อนะ
แล้วที่นอนทำไมมันเละเทะอย่างเงี้ยให้มันตายแล้วเดี๋ยวแม่เข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากาแฟมาก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวพ่อจะกินไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นะ น่าน่ะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
ฟันฟันฟัน
ฉันเดินทางมาสุดหนทางเพื่อมาพบแค่ความว่างเปล่า
ตายแล้ว
ผมบอกแล้วไอ้กาแฟมาก่อนลาดหัวไปแล้วเนี่ย
แล้วทำไมที่นอนมันเละเทะอย่างเงี้ย
ก็มันมันหิวมันหิว มันหิวเห็นไหมเห็นไหม มันหิว
เนี่ยสงสารมันพ่อแม่
มันหิว เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม เออเห็นไหม คนสายหัวแปลว่าเอาภาษาของของซอมบี้ อยากกินอยากกินอยากกิน
อ๋ออ๋ออยากแดกซีอิ๊วอ๋ออยากแดกซีอิ๊ว
อยากกินอยาก โอ๊ย ตาตาตา
ตายแล้ว ตายแล้ว
น้ำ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 โอ้ย
แล้ว เดี๋ยว
เออ ดีขึ้นไหม
เดี๋ยว
ดีขึ้นไหม เออสำลักแล้ว ดีขึ้นไหม โอ้
โอ้ยมันลง
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยโอ้
โห ข้าว โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้
โห
โอ้อาบน้ำมาแล้ว
โอ้ยโอ้
ไปอาบน้ำไหนมา
โห
โอ้ยคอ
ตายไหม
โห
ปวดคอ
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องรักกูหรอกไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาขิงกู
โอ้โหโอ้โห หิวหิวหิวแน่มึงโอ้ย
มึงชิมรสชาติดิ
โอ้เป็นไม่เหมือนหรอกอ้วนนอนลงกับพื้น
มึงดูแล้วมึงจำไว้
เล่นไม่เหมือนนะโอ้เดี๋ยวดูดูคนที่เล่นเป็นเขาเล่นให้ดูอุ้ยที่หัวโต
โอ้โหบาดคอ กินอะไรมา
โอ้เปิด โอ้โอ้ โอ้เปิดโอ้เปิด อ๋อ
เป็นไง
ผีแห้งผีแห้ง
ดูไว้
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
น่ากลัวไหม
ตาแดงแล้วตาแดงแล้ว
ดูไว้
ตาแดงตาแดง
เห็นไหมมันต้องออกจาก inner ไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ย
ดูไว้
รู้อย่างเงี้ยให้คนเล่นเป็นเขาเล่นรู้ไหมทีหลังอ่ะ
ไอ้หน้ามันยังไม่พอไงเออ
ทีหลังอ่ะ
เออเออ
ให้คนเขาเล่นเป็นเขาเล่น
เออ
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
มึงดูไว้
อ๋อแบบทรมานใช่ไหม
inner
เป็นผีต้องทรมาน
inner ต้องมา
โดนขังอยู่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้น้ำตาไหล
น้ำตาต้องมา
ไหล
เป็นไง
ออสการ์
น้ำตากูสั่งได้ ไอ้เหี้ยเล่นอย่างมึงอ่ะมึงเล่นให้เด็กมันดูไอ้เหี้ยช่องสองล้าน sub มึงเล่นได้แค่นี้เหรอ
มันต้องเศร้าใช่ไหม
เออ
เป็นผีต้องเศร้า
ต้องทำหน้ายังไงถึงน่ากลัว
เป็นไหม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปแดกซีอิ๊วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ